ที่ออฟฟิศอายุธมาที่ห้องทำงานของวิเรนดาพบว่าริชีอยู่ที่นี่ด้วยอายุธบอกให้ริชีอย่าเรียกเขาว่าคุณเพราะมันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจริชียิ้มและกอดอายุธวิเรนดาบอกให้ริชีโน้มน้าวให้ลัศมีแต่งงานด้วยให้เร็วที่สุดเพราะนีลามสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อจะหยุดการแต่งงานของพวกเขาริชีตอบตกลงอายุธก็บอกให้ริชีระมัดระวังเวลาที่อยู่กับมาริชกาที่บ้านครอบครัวโอเบรอยนีลามโทรบอกลัศมีว่าเธอต้องการจะพบด้วยคาริชมาเห็นนีลามออกไปจากบ้านก็คิดว่านีลามจะจัดการกับลัศมีขั้นเด็ดขาดและลัศมีจะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกต่อไปคาริชมามาหามาริชกาที่ห้องเห็นอีกฝ่ายอารมณ์เสียจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นมาริชกาบอกอายุธดูถูกเธอและพูดยกย่องลัศมีเธอไม่สามารถแต่งงานกับริชีได้ก็เพราะวิเรนดาดาดีและอายุธคอยที่จะขัดขวางคาริชมาบอกว่าตัวเธอจะจัดการกับอายุธเองและอีกไม่นานมาริชกาก็จะได้รับข่าวดีเพราะนีลามออกไปพบลัศมีแล้วมาริชกาถามว่านีลามคิดที่จะทำอะไรคาริชมาบอกว่านีลามจะทำบางอย่างเพื่อทำให้ลัศมีออกไปจากชีวิตของมาริชกากับริชีคาริชมาบอกให้มาริชกาเป็นสะใภ้ที่ดีทำให้ครอบครัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาริชกาบอกว่าคาริชมากับนีลามเคยให้สัญญากับเธอหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคาริชมาบอกว่าคราวนี้นีลามเป็นเหมือนเสือตัวเมียที่ได้รับบาดเจ็บและนีลามจะทำทุกอย่างเพื่อจะแยกริชีออกมาและพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแต่งงานของเธอมาริชกาดีใจบอกว่าสีเห็นหน้าที่มือเธอยังคงไม่จางหายไปคาริชมาบอกว่ามันพิสูจน์แล้วว่ามาริชการักริชีมากจะไม่มีวันปล่อยให้ริชีไปหาคนที่เอาเปรียบเขาอยู่เสมอให้มาริชกาตั้งตารองานแต่งงานของตัวเองวันพรุ่งนี้ดาดีกำลังนั่งรถกลับบ้านสงสัยว่าอะไรที่ทำให้ลัศมีไม่ยอมตอบตกลงแต่งงานกับริชีทั้งที่ลัศมีก็รักริชีมากเช่นกันดาดีโทรหาวิเรนดาวิเรนดาบอกว่าลัศมียังไม่ได้ตอบตกลงแต่งงานกับริชีแต่ริชีจะต้องโน้มน้าวลัศมีจนได้ดาดีบอกตัวเธอพยายามทำให้ลัศมีเข้าใจจนกว่าลัศมีจะยอมตกลงส่วนทางด้านริชีนั่งอยู่ในรถแท็กซี่คิดว่าพ่อพูดถูกตัวเขาจะต้องโน้มน้าวลัศมีให้แต่งงานกับเขาไม่อย่างนั้นแม่และมาริชกาจะจับเขาแยกกับลัศมีออกจากกันลัศมีมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเห็นนีลามนั่งรออยู่นีลามถามลัศมีว่าลัศมีไม่สงสัยหรือว่าทำไม เธอถึงได้เรียกให้มาพบรัศมีบอกว่านีลามโทรบอกให้เธอมาเธอจึงได้มานีลามบอกว่ารัศมียังคงเชื่อฟังเธออยู่เสมอและทำตามโดยไม่ซักถามดังนั้นเธอจึงอยากขอให้รัศมีออกไปจากชีวิตของฤชชีตัวเธอจะให้ทุกอย่างที่รัศมีต้องการไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าบ้านรัศมีกับนีลามเห็นเด็กชายคนหนึ่งรบเร้าให้พ่อแม่พาไปขี่ม้าฝ่ายแม่ก็พยายามอธิบายให้ลูกว่าพวกเขาจะไปหาม้ามาจากที่ไหนเด็กคนนั้นก็ลงไปนอนดิ้นกับพื้นฝ่ายแม่ก็ตีลูกอย่างแรงนีลามบอกรัศมีว่าแม่คนนั้นพยายามทำให้ลูกตัวเองเข้าใจด้วยความรักแต่เมื่อลูกไม่เห็นด้วยเธอก็จะตีเขาอย่างแรงเพราะไม่อยากให้เขาเสียนิสัยในทำนองเดียวกันนี้ตัวเธอก็สามารถทำแบบนั้นเพื่อความสุขของฤชชีได้นีลามขู่ให้รัศมีไปให้ไกลจากฤชชีมากที่สุดจนฤชชีไม่สามารถจะตามหารัศมีได้เธอจะลงโทษรัศมีถ้ารัศมีเล่นกับชีวิตของฤชชีและฤชชีจะแต่งงานกับมาริชกาคนเดียวเท่านั้นนีลามถามรัศมีว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอเธอหรือไม่ รัศมีบอกถ้าเธอบอกให้นีลามออกไปจากชีวิตของฤชชีบ้างโดยเธอจะให้สิ่งนี้ที่นีลามต้องการนีลามจะรู้สึกอย่างไรนีลามลุกขึ้นด้วยความโกรธบอกว่ารัศมีกำลังเปรียบเทียบความรักของคนที่เป็นแม่กับเงินเพราะไม่มีอะไรที่จะเทียบกับความรักของคนเป็นแม่ได้รัศมีก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนมันก็เป็นความรักเหมือนกันถ้ามันเป็นความรักที่แท้จริงนีลามก็ถามรัศมีว่ารักฤชชีหรือไม่รัศมีบอกว่าฤชชีรักเธอแต่เธอไม่ได้บอกว่าเธอต้องการจะแต่งงานกับเขาเธอเคารพนีลามและนับถือนีลามเป็นเหมือนแม่ของเธอเธอไม่สามารถเข้ามาแทรกระหว่างนีลามกับฤชชีได้ขอให้นีลามนั้นอธิบายให้ฤชชีเข้าใจเพราะเธอพยายามทุกวิถีทางที่จะหยุดฤชชีแต่เขาก็ยังมาหาเธอหรือไม่ถ้ามันจะเป็นโชคชะตาที่ทำให้พวกเขากลับมาพบกันถ้าเธอยอมตายเพื่อทำให้ฤชชีไปจากเธอตัวเธอก็กลัวว่าเขาจะยอมตายตามเธอไปด้วยนีลามก็ย้อนถามว่ารัศมีขู่เธออย่างนั้นหรือรัศมีก็ปฏิเสธรถแท็กซี่ที่ฤชชีนั่งมาเกิดเสียระหว่างทางและจอดอยู่ที่หน้าร้านอาหารที่รัศมีมาพบนีลามรัศมีบอกนีลามว่าเธอไม่เคยต้องการจะให้ฤชชีไปจากนีลามเลยและเธอจะทิ้งคนที่ยอมทิ้งทุกอย่างมาหาเธอได้อย่างไรรัศมีถามนีลามต่อว่าถ้าเธอทิ้งฤชชีแล้วเขาไม่ยอมกลับไปที่บ้านจะทำอย่างไร นีลามบอกถ้าริชีรักและเคารพเธอเขาก็จะกลับมาเองลัศมีบอกว่าริชีรักและเคารพนีลามมากแต่เธอไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้นีลามบอกว่าเพราะลัศมีควบคุมริชีไว้ขอให้ลัศมีออกไปจากชีวิตของริชีอย่าบังคับให้ตัวเธอจะต้องทำอะไรที่รุนแรงลัศมีบอกว่าเธอพร้อมที่จะไปจากริชีแต่เธอก็มีเงื่อนไขว่าริชีจะต้องกลับไปหานีลามเธอแค่ต้องการให้ริชีมีความสุขเธอไม่รู้จะทำอย่างไรดีเธอไม่สามารถทิ้งเขาไปได้นีลามบอกว่ามันเป็นความผิดของตัวเธอเองที่พยายามจะทำให้ลัศมีเข้าใจหวังว่าลัศมีจะเข้าใจและเห็นด้วยแต่มันก็พิสูจน์แล้วว่าลัศมีเป็นเหมือนดังที่เธอคิดเอาไว้